เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียงหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ สองถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆสามวัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับ อิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ